ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ ไทยทรงดำหรือว่าไทยดำ เรื่องราวของไทยดำนั้นทำไมเกี่ยวข้องกับประเทศไทย เรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาหาคำตอบในคลิปนี้ด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะครูอ้อนจากช่อง Story of Guide นะคะ วันนี้มาพบกันเช่นเคยค่ะ กับเนื้อหาสาระดีเข้าใจง่ายตามสไตล์ครูท่องเที่ยวค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับลาวหรือว่าไทยทรงดำค่ะ ซึ่งสองคำนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นความหมายคล้ายกันค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นชนเผ่าเดียวกันเลยก็ว่าได้ เพราะว่าคนไทยกับคนลาวนั้นมีอดีตเหมือนเหมือนกันนั่นเอง และก็เรื่องของการอพยพย้ายถิ่นฐานนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยเขาก็จะเรียกว่าลาว หรือว่าเป็นคนลาวเขาก็จะเรียกว่าไทย ซึ่งสองคำนี้นะคะมีความหมายคล้ายๆกัน เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับไทยทรงดำลาวโซ่งหรือไทยโซ่งนะคะ หมายถึงกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มหนึ่งที่พูดภาษาไทยค่ะ คนไทยเรียกชนกลุ่มนี้ว่าลาว หรือลาวโซ่งค่ะ เพราะอพยพจากเมืองเดียนเบียนฟูอยู่ทางตอนเหนือของประเทศเวียดนามนะคะ ผ่านมายังประเทศลาวนั่นเองค่ะ ซึ่งชาวไทยดำหรือว่าลาวโซ่งนี้นะคะ เป็นกลุ่มชาวไทยกลุ่มหนึ่งที่มีถิ่นฐานดั้งเดิมอยู่ในเขต สิบสอง จุไทยเดิมค่ะ หรือบริเวณลุ่มแม่น้ำดำและแม่น้ำแดงในเวียดนามเหนือ ซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่ดั้งเดิมของชาวไทย ซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะเชื่อเรื่องนี้นะคะ เพราะว่านักประวัติศาสตร์หลายท่านบอกว่าคนไทยนั้นอพยพมาจากทางตอนเหนือของเวียดนาม และก็ทางใต้ของจีนค่ะ ซึ่งลุ่มแม่น้ำดำและก็แม่น้ำแดงในเวียดนามเหนือนี้นะคะ เป็นถิ่นที่อยู่ดั้งเดิมของไทย มีชาวไทยดำ ชาวไทยแดง และชาวไทยขาวอาศัยอยู่ในนั้นด้วย ในสมัยที่ฝรั่งเศสเข้ามาปกครองเวียดนามและลาวค่ะ พวกเขาได้เรียกชนเผ่าที่อยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำดำว่าไทยดำค่ะ ที่เรียกว่าไทยดำ เพราะว่ากลุ่มชนเผ่าไทยดังกล่าวนะคะ นิยมสวมเสื้อผ้าสีดำอันเป็นเอกลักษณ์ค่ะ ซึ่งย้อมด้วยต้นห้อมหรือว่าต้นครามค่ะ ซึ่งประวัติการอพยพของชาวไทยดำสู่ประเทศไทยนั้นนะคะ ในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบแปด และปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ได้เกิดการอพยพครั้งใหญ่ของชาวผู้ไทยขึ้นค่ะ สาเหตุก็มาจากศึกสงครามแย่งชิงอำนาจกัน ระหว่างบรรดาหัวหน้าของไทยดำกลุ่มต่างๆ ในแคว้น สิบสอง จุไทย พวกเขาจึงได้อพยพเข้ามาในประเทศลาว และในภาคอีสานของประเทศไทยค่ะในประเทศลาวนั้นนะคะ ชาวไทยดำส่วนมากเนี่ยได้ตั้งถิ่นฐานในแขวงหลวงน้ำทา แขวงบ่อแก้ว แขวงอุดมชัย พงสาลี หัวพัน ซำเหนือ และแขวงต่างๆที่อยู่ทางภาคเหนือของประเทศลาว ส่วนในประเทศไทยนั้นนะคะ ก็อพยพเข้ามาด้วยเช่นกัน โดยส่วนมากได้ตั้งถิ่นฐานในจังหวัดในภาคอีสานตอนบน ไม่ว่าจะเป็นอำเภอเรณูนคร อำเภอธาตุพนม และอำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนมนั่นเองค่ะ ในช่วงระหว่างปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก จนถึงปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้เกิดสงครามในเมืองเดียนเบียนฟู ซึ่งเป็นหนึ่งในเมืองของแคว้น สิบสอง จุไทยเดิม ชาวผู้ไทยจึงได้อพยพหลบหนีการเกณฑ์ทหารของฝรั่งเศสค่ะ เข้ามาในประเทศลาวและไทยอีกครั้ง ชาวไทยดำในประเทศไทยนั้นนะคะ คนไทยเนี่ยเรียกชาวไทยดำว่าลาวโซ่งค่ะ โซ่งนั้นนะคะน่าจะมาจากคำว่าส่วงหรือว่าส่งค่ะ ซึ่งเป็นภาษาไทยดำแปลว่ากางเกง เพราะว่าชาวไทยดำเหล่านี้สวมกางเกงสีดำนั่นเองค่ะ ในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ครั้นพระองค์ทรงไปตีกรุงเวียงจันทร์ในปีพศ สองพันสามร้อยยี่สิบสอง พระองค์ทรงได้กวาดต้อนชาวไทยดำที่อพยพมาจาก สิบสอง จุไทย ส่งไปตั้งถิ่นฐานที่เมืองเพชรบุรี และต่อมาในปีพศ สองพันสามร้อยสามสิบห้า สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และในปีพศ สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด สมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ก็ทรงยกทัพไปตีเวียงจันทร์ค่ะ และก็ได้กวาดต้อนชาวไทยดำมาอีก ซึ่งปัจจุบันก็ตั้งถิ่นฐานกระจายกันอยู่ในพื้นที่หลายจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นราชบุรี นครปฐม สุพรรณบุรี พิจิตร พิษณุโลก กาญจนบุรี ลพบุรี สระบุรี ชุมพร และก็สุราษฎร์ธานีค่ะ ซึ่งปัจจุบันเรียกคนเหล่านี้ว่าชาวไทยโซ่งนั่นเองค่ะ และประเทศไทยนะคะ ก็มีศูนย์วัฒนธรรมไทยทรงดำหรือว่าลาวโซ่งที่จังหวัดเพชรบุรีด้วยนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ตำบลเขาย้อย เดินทางตามทางหลวงหมายเลขสี่ เลยจากแยกอำเภอเขาย้อยมาทางตัวเมืองเพชรบุรีประมาณหนึ่งกิโลเมตร เลี้ยวซ้ายตรงเข้าไปทางโรงเรียนบ้านวังค่ะ ตรงนี้นะคะจะจัดศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรม และวิถีชีวิตชาวไทยทรงดำหรือว่าลาวโซ่งที่อาศัยอยู่ในจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อพยพเข้ามาอาศัยในแผ่นดินไทยมายาวนานกว่า สองร้อย ปีแล้ว โดยพวกเขานะคะมีเอกลักษณ์ด้านการแต่งกาย นิยมสวมเสื้อผ้าสีดำ มีภาษาพูดและก็ภาษาเขียนเป็นของตัวเองค่ะ ซึ่งที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยทรงดำแห่งนี้ เป็นสถานที่ที่เก็บรวบรวมภาพชีวิตความเป็นอยู่ในอดีตของชาวลาวโซ่งให้คนรุ่นหลังนะคะได้ศึกษาผ่านการจัดแสดงเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆในชีวิตประจำวันค่ะ รวมทั้งรูปแบบบ้านเรือน อักษรดั้งเดิม รวมทั้งมีการสาธิตการทอผ้า และจำหน่ายสินค้าที่ระลึกให้แก่นักท่องเที่ยวที่สนใจด้วยค่ะ สำหรับไทยทรงดำหรือว่าลาวโซ่งนี้นะคะ ถูกกวาดต้อนและอพยพเข้าสู่ประเทศไทยเนี่ยครูอ้อนขอสรุปให้ทั้งหมดเป็น สาม ครั้งด้วยกันนะคะ ซึ่งครั้งแรกนะคะก็คือในปีพศ สองพันสาม ร้อยยี่สิบสอง สมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีค่ะ สาเหตุของเจ้าเมืองเวียงจันทร์หมิ่นพระบรมเดชานุภาพ สมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกค่ะ ยกกองทัพไปเวียงจันทร์ได้รวบรวมครอบครัวชาวเวียงจันทร์มาอยู่ในไทย พระเจ้ากรุงธนบุรีก็โปรดเกล้าให้สร้างบ้านเรือนอยู่ที่จังหวัดสระบุรี จังหวัดราชบุรี และจังหวัดจันทบุรีค่ะ และครั้งที่สองนะคะ ในปีพศ สองพันสามร้อยสามสิบห้า สมัยรัชกาลที่หนึ่งค่ะ ได้รวบรวมครอบครัวลาวโซ่ง ลาวพวน ลาวเวียงค่ะ มาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง สาเหตุเมืองแถงเมืองพวน แข็งข้อต่อเมืองเวียงจันทร์ค่ะ เจ้าเมืองเวียงจันทร์ก็ยกกองทัพไปตีได้ ลาวโซ่ง ลาวพวน ลาวเวียง ลงมาถวายพระมหากษัตริย์ไทย ที่กรุงเทพมหานครนะคะ รัชกาลที่หนึ่งก็โปรดเกล้าให้ลาวเวียงเนี่ยไปอยู่ที่จังหวัดสระบุรี ลาวพวนไปอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี และลาวโซ่งเนี่ยก็มาอยู่ที่หมู่บ้านหนองเลาหรือว่าหนองลาวนะคะ ตำบลหนองปรง อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรีนั่นเองค่ะ สำหรับครั้งที่สามนะคะ ในปีพศ สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ สมัยรัชกาลที่สาม เจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์ก็ก่อกบฏต่อประเทศสยามค่ะ สมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็โปรดให้ยกกองทัพไปปราบเมืองแถง ได้รวบรวมครอบครัวลาวโซ่งมาไว้ที่จังหวัดเพชรบุรี ตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ตำบลท่าแหลง อำเภอบ้านแหลมแต่เนื่องจากลาวโซ่งอาศัยอยู่ที่ดอนน้ำท่วมไม่ถึง แต่บริเวณนั้นเป็นที่ลุ่มน้ำท่วมถึง ลาวโซ่งไม่เคยชินกับความอยู่แบบนี้ จึงอพยพในอำเภอเขาย้อย เพราะลักษณะภูมิประเทศคล้ายเมืองแถง มีทั้งป่าภูเขาลำห้วย จึงได้ตั้งบ้านเรือนหนาแน่นที่สุด ที่ตำบลหนองปรง อำเภอห้วยท่าช้าง ตำบลทับคางค่ะซึ่งลาวโซ่งรุ่นเก่านะคะ ยังไม่ลืมถิ่นฐานบ้านเดิม มีความปรารถนาจะกลับไปบ้านเกิดของตนค่ะ เมื่อเดินทางไปนานๆ ก็มีคนเจ็บคนตายไปเรื่อยค่ะ พวกลูกหลานไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ เพราะไม่รู้ถิ่นฐานบ้านเกิด จึงตั้งหลักแหล่งอาศัยอยู่บริเวณนั้น ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดพิจิตรนะคะ พิษณุโลก สุโขทัย และกำแพงเพชรค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของไทยทรงดำนะคะ ที่ถือว่าเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ เพราะทุกคนบอกว่าคำว่าไทยคงจะเป็นต้นตระกูลของไทยหรือเปล่านะ ซึ่งนักประวัติศาสตร์หลายท่านก็มีความเห็นแตกต่างกันไปนะคะ ทุกคนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปให้กับครูออนได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ